วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ปราสาท วัดสระกำแพงน้อยนะครับ ออกจากตัวเมืองศรีสะเกษมาประมาณ สิบ กิโลนะครับ ทางไปอำเภออุทุมพร หรือเขาเรียกว่าเส้นในวิ่งเข้าโคราชนะฮะ นี่ครับปราสาทสระกำแพงน้อย อยู่ติดถนนเลยนะ เห็นชัด สิบ กิโลจากเมืองเข้ามานะครับ อันนี้เป็นอโรคยศาลา ก็คือโรงพยาบาลนะครับ อ่า นี่คืองานสถาปัตยกรรมที่สำคัญคือตรงนี้มีสระ เขาเรียกว่า <coughs> สระน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งในพิธีพีกรรมตักน้ำที่เป็นงานที่พระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอสิบของเรานะครับ ตักน้ำเขาเรียกว่าอ่าอาบเป็นน้ำมุรธาภิเษกก็คือสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะตรงนี้ก็จะเป็นออกมาจากตัวปราสาท สระกำแพงนะครับ อันนี้ให้ดูงานสถาปัตยกรรม ก็คือโรงพยาบาลนั่นเองก็จะมีตั้งแต่เมืองพระนครนะเสียมเรียบที่กัมพูชาเข้ามา อ่าแล้วเข้ามาดูข้างในกันครับ เนี่ย นี่อันนี้มากับคุณแม่นะครับ ซ้ายขวา
เฮ็ดมาจักปีละ
นี่
ยี่สิบบาทนะ
เออ
เฮ็ดมาจักปีแล้ว
เออ
บอกอายุหลายปานใดละ
เออเออ
มา
เออไป อ่าพอเราเข้ามาด้านในนะครับ
อืม
หลังจากโคปุระนะครับ ก็คือกำแพงแก้วเข้ามา เราก็จะเจอตัวปราสาท ข้างในก็จะมี ก็จะมี ก็จะมีเขาเรียกว่า เนี่ย ที่ประดิษฐานนะครับ พระไสยสัตว์ชยคุรุปภากมลหรือ เขาเรียกว่า พระที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าที่เกี่ยวกับการรักษาโรคนะครับ อ่าให้ดู ข้างในนะครับ นี่ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวแม่ขึ้นก่อน นี่ อันนี้ก็จะมีบรรณาลัยอยู่ซ้ายขวา ครับ อ่าให้ดูงานสถาปัตยกรรม ข้างหลังก็จะเป็นวัดนะครับ